ขอจำก่อน Roller Coaster Potato Ring มันฝรั่งทอดกรอบรูป รูปวง ทำไมมันเขียนว่ารูปวงวะ หืม Roller Coaster Roller Coaster มันฝรั่งทอดกรอบ รูปวง ติดคำว่ารูปวงอะไม่เคยอ่านเลยนะเนี่ย รูปวงแปลว่าอะไรอะ รูปวงแบบ รูปวงอะ รสชีสต้นตำรับ cheese flavor อร่อย อ๋อ อ๋อ รูปวง <laughs> ไม่ใช่รูปวง